สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ร้านอูนิธิวัฒน์นะครับ ที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ต่อรถหกล้อดั้มขายนะครับ นะก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ วันนี้ได้ผ่านเข้ามาก็เลย เข้ามาดูหน่อยนะครับ วันนี้ได้เข้าเมืองนะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่แถวแถวโรบินสันบุรีรัมย์นะครับ ตรงข้ามปั๊มเชลนะครับ นะเดี๋ยวมาดูร้านหน่อยนะครับ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ มาเช้าๆเลย ไม่รู้เจ้าของตื่นหรือยังนะครับ หน้าร้านก็เห็นอยู่2คันนะครับ เนี่ยคันนี้น่าจะเป็น รถบิวนะ เนี่ย น่าจะเป็นมือสองบิวใหม่นะครับ โอ้ปูอันนี้ใหม่ครับ ปูพื้นใหม่ ทำสีใหม่ทั้งคันครับ โอ้โห ใส่ปลายแฝดให้ด้วยนะครับ แฝด3เลย คันนี้เป็นคันที่ต่อใหม่นะครับ ฮีโน่เมกานะครับ มีเจ้าของหรือยังเนี่ย เอาใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูในร้านหน่อย โอ้โห นี่น่าจะเสร็จแล้วนะ เหลือเปลี่ยนยางครับ แล้วก็มีเดก้า โอ้โห ยางเท่เลยครับ ใส่หมวกใส่ขากระจกใหม่ครับคันนี้ คันนี้น่าจะต่อใหม่หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นรถมาต่อใหม่นะครับ ดูจากล้อแล้ว ไม่ใช่มือสองบิวนะครับคันนี้ โอ้โห ตอนนี้เขาก็น่าจะเอารถมาประกอบเองแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเอาเข้าเป็นคันนะครับ ตอนนี้น่าจะเอามาประกอบเองที่ร้านนะครับ เลือกหัวเลือกคัสซีมานะครับ เลือกเครื่อง แล้วก็เอามาประกอบที่ร้านเลยนะครับ แบบนี้เราสามารถสั่งได้นะครับ สั่งเอาสเปคไหนนะครับ เอาเครื่องแบบไหนนะครับ เอาหัวรุ่นไหน แล้วก็เอาคัสซีนอกหรือคัสซีไทยนะครับ สั่งได้นะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับ ไม่ได้มาประมาณ น่าจะ2 เดือนนะครับ พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ครับไปเดี๋ยวไปดู เจ้าของน่าจะยังไม่มานะครับ <coughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ6 โมงเช้านะครับ น่าจะยังไม่ตื่นมานะครับ ผมก็เลย เข้ามาดูก่อนนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เสื้อเพลาหัว เอามาประกอบเองเลยครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เอาถ้าเราอยากได้ถูกหน่อยก็เอาคัสซีไทยนะครับ เลือกเป็นคัสซีไทยราคาก็จะลงมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากดีๆก็คัสซีนอกครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่ว่ามันจะทนทานกว่านะครับ แล้วก็เวลาขายต่อจะได้ราคากว่านะครับคัสซีนอกนะครับ เวลาที่เราจะปล่อยนะครับ ราคามันจะดีกว่าคัสซีไทยนะครับ โอ้คันนี้ ตอนเดียวครับคันนี้ ส่วนมากจะเป็นแต่ฮิโนเมกาเลยนะครับที่ร้านนี้นะครับ เขาจะเอาเข้าแต่รุ่นนี้นะครับ หรือว่าใครอยากได้รุ่นอื่นก็สั่งได้นะครับ ที่ร้านก็จัดหาให้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็ยังไม่ประกอบนะครับ โอ้มาหัวนั่งคัสซีมาเลยนะครับ นี่กระบะก็ขึ้นรอแล้วครับ2คัน2ลูกนะครับ โอ้โห มาดูครับกระบะ อันนี้ก็ลงรองพื้นไว้แล้วครับ น่าจะเสร็จแล้วนะ พร้อมยกใส่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ชุดเฟรมนะครับ ชุดเฟรมที่วางกระบอกดำนะครับ นี่ครับชุดเฟรมนะครับ โอ้บังโคลนครับ นะครับประกอบเสร็จก็ ทำสีครับ นี่ครับโรงสีเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้นี่ครับ คันนี้น่าจะรอทำสีนะ ประกอบดำเสร็จแล้วครับ โอ้ตอนเดียวครับ ไม่กล้าตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวเยอะมากเลย นะครับ คันโน้นแคบหัวแคบ เดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้คันนี้หัวนางกระซี ติดเครื่องมาด้วยเลยนะครับ JO7E หัวแคบครับคันนี้ เมื่อกี้เดินผ่านไม่ได้ดู โอ้ภายในก็สวยนะครับ นี่ครับ โอ้ยังมีกลิ่นใหม่ติดอยู่เลยนะครับ กลิ่นแว็กนะครับ สวยอยู่ครับ นี่เพลา คานหน้าก็ติดมานะครับ โอ้โหเสียดายคัสซีครับ FD7J นี่ครับเขาตัดมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็มาประกอบนะครับที่ ร้านนะครับที่อูนี้ ก็เลือกจะเอาคัสซีนอกหรือคัสซีไทยนะครับ เลือกได้เลย อันนี้น่าจะเป็นเกียร์กระปุกเกียร์ นั่งแท่นมาอย่างนี้เลยครับ โอ้โห มีกล้องด้วยครับเนี่ยมีจอนะครับ เบาะนี่ครับ มีที่ปรับเบาะครับคันนี้ สูงต่ำ ขึ้นลงได้ ครับ โอ้โหสวยมากเลยนะ กุญแจอะไรเยอะมาก โอ้โหกุญแจ3ดอกเลยคันนี้ ครับ อุปกรณ์ครับถังน้ำมันแหนบ ถังลมโอ้โหอันนี้เขาจัดมาไว้หมดแล้วนะครับ ก็เหลือประกอบนะครับขึ้นลำ ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้ ที่ร้านนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ อยากได้รุ่นไหนสเปคไหนนะครับสั่งได้นะครับสั่งได้สั่งเครื่องสั่ง หัวนะครับแบบไหนก็ได้หมดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ